งั้นมาถึงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยเลยครับ เรื่องเงินปันผล ที่เปรียบเหมือนสมบัติในหีบของเรือลำนี้ อัตราผลตอบแทนที่สูงเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ในปีที่ผ่านมา มันจะยังอยู่กับเราไหมครับ
ประเด็นปันผลนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของ RCL เลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา บริษัทจ่ายรวม สอง บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น คิดเป็น Dividend Yield ณ ราคาปัจจุบันก็ประมาณ แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงมาก
เดี๋ยวนะครับ ผมไปดูไส้ในมา ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ payout ratio หรือสัดส่วนกำไรที่เอามาจ่ายปันผล อยู่ที่แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ โห นี่มันอนุรักษ์นิยมสุดๆ เลยนะ ในช่วงที่กำไรเป็นประวัติการณ์แบบนี้ทำไมเขาถึงเก็บเงินสดไว้เยอะขนาดนั้นล่ะครับ มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ การที่ payout ratio ต่ำแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย หมายความว่าบริษัทมีกำไร ร้อย บาท แต่เลือกที่จะจ่ายปันผลออกมาแค่ สิบเจ็ด บาท
ที่เหลืออีก แปดสิบสาม บาท
เก็บไว้เป็นเงินสดในบริษัทค่ะ นี่คือคลังสมบัติหรือเกราะที่หนามากๆ ผู้บริหารรู้ดีว่าธุรกิจนี้เป็นวัฏจักร เขาจึงเลือกที่จะเก็บกระสุนไว้เต็ม max ในช่วงที่รุ่งเรือง เพื่อใช้เป็นกันชน และอาจจะใช้เพื่อการลงทุนซื้อเรือราคาถูกในช่วงที่อุตสาหกรรมตกต่ำ
อ๋อ
นี่คือจุดแข็งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ปันผลของ RCL มีความปลอดภัยสูงกว่าคู่แข่งค่ะ
งั้นแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ แม้กำไรจะลดลงปันผลก็น่าจะพอไหวใช่ไหมครับ
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดว่า แม้กำไรอาจจะลดลงตามภาวะอุตสาหกรรม แต่อัตราผลตอบแทนปันผลจะยังคงน่าสนใจในระดับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ค่ะ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ